สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ ทุกวันนี้เนี่ยครับความขัดแย้งนั้นเนี่ยทำให้หลายประเทศนั้นมีการพัฒนาเรื่องของการ ต่อสู้ในอวกาศนะครับโดยเฉพาะเรื่องของ เทคโนโลยีโดยการเข้ายึดดาวเทียมหรือว่าทำลายดาวเทียมในการสื่อสารในการส่งข้อมูลต่างๆ เพื่อใช้ในความมั่นคงนะครับ ล่าสุดนั้นมีรายงานข่าวเนี่ยครับว่าทีมวิจัยจีนนั้นได้มีการพัฒนาระบบปัญญาประดิษฐ์ต่อต้านดาวเทียมหรือว่า เอ ไอ ต่อต้านดาวเทียมเนี่ยครับโดยมีการฝึกฝนการหลอกลวงนับแสนครั้งเพื่อพัฒนาความสามารถในการหลอกล่อเป้าหมาย ตามรายงานข่าวนั้นเนี่ยมีการระบุนะครับบอกว่าระบบปัญญาประดิษฐ์เนี่ยสั่งให้ดาวเทียมขนาดเล็กสามดวงทำทีเผชิญหน้ากับดาวเทียมเป้าหมายเพื่อให้ดาวเทียมเป้าหมายนั้นเนี่ยตรวจพบภัยคุกคามแล้วก็หลบหนีการไล่ล่าการติดตาม หลังจากนั้นดาวเทียมขนาดเล็กสามดวงก็จะเคลื่อนที่ออกนอกวิถีให้ดูเหมือนว่าละทิ้งการไล่ล่าแล้วปล่อยให้ดาวเทียมเป้าหมายเข้าสู่พื้นที่กับดักก่อนที่ดาวเทียมผู้ล่าอีกดวงจะปรากฏตัวในระยะน้อยกว่าสิบเมตรแล้วใช้อุปกรณ์พิเศษยึดดาวเทียมเป้าหมายในทันที ในขั้นตอนการฝึกฝนระบบปัญญาประดิษฐ์นักวิจัยนั้นปล่อยให้ระบบเล่นเกมไล่ล่าและหลบเลี่ยงซ้ำแล้วซ้ำเล่าโดยปราศจากการแทรกแซงของมนุษย์ซึ่งมีการประเมินผลลัพธ์โดยให้รางวัลและบทลงโทษในตอนท้ายของแต่ละรอบ ระบบปัญญาประดิษฐ์ฝ่ายผู้ล่าจะได้รับการลงโทษหากการใช้เชื้อเพลิงมากขึ้นการใช้เวลานานเกินไปหรือการชนกับเพื่อนร่วมทีมในขณะที่จะได้รับรางวัลเมื่อสามารถจับเป้าหมายเหล่านั้นได้ ในช่วงของการฝึกซ้อม หนึ่งหมื่น รอบแรกทั้งสองฝ่ายทำผลงานได้ไม่ดีนักโดยระบบถูกลงโทษเกินกว่ารางวัลที่ได้รับไปมากอย่างไรก็ดีหลังจากฝึกซ้อมไปกว่า สองหมื่น รอบระบบก็เริ่มเรียนรู้เร็วขึ้นสามารถหาตำแหน่งที่ได้เปรียบในขณะที่ดาวเทียมเป้าหมายค่อยๆเรียนรู้ถึงวิธีง่ายๆที่นักล่าใช้และหลีกเลี่ยงการไล่ตามเนี่ยได้ดียิ่งขึ้นเช่นเดียวกันส่วนระบบผู้ล่าได้พลิกเกมด้วยการพัฒนากลวิธีที่ซับซ้อนมากขึ้นซึ่งรวมถึงการทำงานร่วมกันการวางแผนล่วงหน้าและการใช้การหลอกลวงซึ่งเพิ่มความสำเร็จในการจับเป้าหมายได้อย่างมีนัยสำคัญ หลังการฝึกซ้อมมากกว่า สองแสนสองหมื่น รอบเป้าหมายก็เหลือไม่มีที่ว่างสำหรับความผิดพลาดอีกต่อไป ตั้งฮาวจุ้ยศาสตราจารย์ด้านอวกาศจากมหาวิทยาลัย Northwestern Polytechnical ในนครซีอานของ จีนนั้นเนี่ยเปิดเผยว่าการไล่ตามเป้าหมายในอวกาศนั้นไม่ง่ายอย่างที่คนส่วนใหญ่คิดจะไม่มีที่ว่างสำหรับมนุษย์ในสงครามอวกาศรูปแบบใหม่อย่างไรก็ตามเนี่ยนักวิทยาศาสตร์บางคนเตือนว่าปัญญาประดิษฐ์จะเปลี่ยนอวกาศให้เป็นสถานที่ที่อันตรายมากยิ่งขึ้นนี่เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับว่าจีนนั้นเนี่ยมีการพัฒนาเรื่องของเทคโนโลยีไปไกล มากมายเลยทีเดียวนะครับโดยจะโดยเฉพาะการพัฒนาที่เรียกกันว่าปัญญาประดิษฐ์หรือว่า เอ ไอ ในการใช้งานเนี่ยครับแทนมนุษย์ซึ่งตอนนี้เนี่ยใช้ในทุกภาคส่วนของทางด้านของจีนนะครับรวมถึงเรื่องของด้านอวกาศเวลานี้ก็ฝึก เอ ไอ ให้สามารถที่จะหลอกลวงเบนความสนใจเนี่ยครับของดาวเทียมศัตรูได้ด้วยดังนั้นเนี่ยนี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องบอกว่าเวลานี้การสู้รบหรือว่าการเตรียมการด้านความมั่นคงนั้นไม่ได้เกิดแค่บนผืนแผ่นดินหรือว่าบนผืนน้ำหรือใต้น้ำอย่างที่เคยเกิดมาก่อนหน้านี้ตอนนี้เนี่ยมันล่วงล้ำไปสู่เรื่องของอวกาศเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ